ธรรมะสวัสดีค่ะเด็กๆมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 30 กันยายน พุทธศักราช 2564 ค่ะ สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ คุณครูได้นำกิจกรรมบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยมาให้เด็กๆได้ทดลองกันอีกแล้วค่ะไหนใครอยากทำการทดลองบ้าง ขอเสียงหน่อยแล้ว หูได้ยินมาถึงบ้านคุณครูเลย แสดงว่าอยากทำกันแน่ๆเลย สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ มีชื่อกิจกรรมว่าไหลแรงไหลค่อยนั่นเองค่ะ เด็กๆคะ ก่อนที่จะไปทำกิจกรรม คุณครูขอถามเด็กๆหน่อยว่า เด็กๆรู้จักน้ำตกไหมเอ่ย น้ำตกค่ะ ไหนใครเคยไปเที่ยวน้ำตกบ้าง ถ้าเด็กๆสังเกตเห็นน้ำตกนะคะ เด็กๆจะเห็นยังไงลูก ข้างบนสุดน้ำจะไหลช้ากว่าข้างล่างใช่ไหมคะ เป็นเพราะอะไรนั้น เดี๋ยววันนี้การทดลองนี้นะคะ จะช่วยตอบเด็กๆว่าทำไมน้ำตกข้างบนถึงไหลเบากว่าน้ำตกข้างล่างใช่ไหมคะ พร้อมที่จะทำกิจกรรมกันยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เราไปทำกิจกรรมกันเลย
และสำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองวันนี้นะคะก็มีนี่เลยค่ะเด็กๆรู้จักไหมคะว่าคืออะไรอันนี้เรียกว่าถาดนะคะต้องมีถาด แล้วก็ขวดน้ำเปล่านะคะ ลองนำเจาะรูบนและรูล่างให้เรียบร้อยนะคะ ต่อไปก็มีสกอตเทปเป็นสกอตเทปสีสกอตเทปใส่ได้ค่ะ ต่อไปก็มีอะไรคะปากกาหมึกซึมใช่ไหมคะหรือว่าปากกาเมจิกเอาไว้ทำอะไรเอาไว้วงกลมล้อมรอบรูที่ว่าเราเจาะนะคะเราจะได้เห็นรูที่ชัดเจนมากขึ้นนะลูกนะต่อไปคุณครูใช้ตะปูในการเจาะรูนะคะอันนี้ตะปูนะคะและต่อไปน้ำครูจะใช้ทั้งหมด3ขวดเพราะว่าครูใช้ขวดขนาดใหญ่นะคะในการทำการทดลองดังนั้นครูก็เลยต้องใช้น้ำ3ขวดนี้นะคะเพื่อที่จะให้เต็มขวดใหญ่เวลาครูกรอกลงไปนะ และต่อไปก็คืออะไรคะ กรรไกรนั่นเองค่ะเอาไว้ตัดสกอตเทปนะคะและต่อไปก็คืออะไรคะทิชชู่เอาไว้เช็ดน้ำนะคะที่มันหกอยู่บนโต๊ะถ้าเด็กไม่มีทิชชู่เด็กก็ใช้ผ้านะคะผ้าเช็ดโต๊ะหรือผ้าทำความสะอาดก็ได้นะคะ สำหรับวัสดุอุปกรณ์ที่เราใช้ในการทดลองไหลแรงไหลค่อยนะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะพร้อมกันหรือยังเอ่ยถ้าพร้อมแล้วเราไปชมวิธีการทำการทดลองกันเลยค่ะ และสำหรับวิธีการทดลองนะคะเราต้องใช้ถาดในการรองขวดน้ำไว้นะคะเพื่อที่จะไม่ให้น้ำหกลงบนโต๊ะหรือว่าบนพื้นนะคะ เด็กๆนะคะก็นำขวดเปล่านะคะที่ว่าเจาะรูด้านบนและด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะคะเหมือนของครูเฟิร์นครูเฟิร์นเจาะรูบนและรูล่างเรียบร้อยแล้วนะลูกนะเจาะให้เสมอกันนะคะขั้นตอนนี้ให้ผู้ปกครองทำให้นะลูกนะไม่ทำเองนะคะเพราะว่าเด็กๆอาจจะเกิดอันตรายได้นะคะ วิธีการเจาะของครูเฟิร์นครูเฟิร์นจะใช้ตะปูเจาะนะคะเจาะลงไปเลยหนึ่งรู มาเจาะรูที่สองค่ะ พอครูเฟิร์นได้รูทั้งสองรูแล้วรูบนและรูล่างนะคะทีนี้ครูเฟิร์นก็จะใช้สกอตเทปนะคะ ครูเฟิร์นขอใช้เป็นสกอตเทปสีนะลูกนะ ครูเฟิร์น ให้เด็กๆปิดรูบนและรูล่างให้มิดเลยอย่าให้น้ำไหลออกมาหรือซึมออกมานะคะ ทำยังไงก็ได้ นี่เดี๋ยวคุณครูก็ต้องลุ้นว่าของครูจะไหลออกมาไหม <laughs> บางทีนะคะถ้าเราปิดไม่ดีนะลูกนะน้ำก็ซึมออกมาด้านนอกได้นะคะ พอซึมออกมาปุ๊บไม่ทันทำการทดลองเอาหันไปอีกที่น้ำหมดขวดแล้ว ดังนั้นนะคะเด็กๆต้องปิดรูให้ดีนะคะ ปิดให้มิดเลยนะลูกนะ ครูเฟิร์นไม่ค่อยมีฝีมือการตัดเลย เทคนิคการตัดขวดนะคะการเจาะรูที่ขวดนะคะให้เด็กๆเลือกเจาะรูตรงบริเวณที่มีพื้นผิวของขวดที่เรียบนะคะ ถ้าเราไปเจาะตรงนี้ ร่องของขวดแบบนี้ลูก มันจะทำให้เวลาเราติดสกอตเทปเนี่ยค่ะ ติดได้ไม่ทั่วถึงนะคะและน้ำก็จะซึมออกมาได้ง่าย เสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆลูกครูเฟิร์นขออนุญาตติดอีกชั้นหนึ่งนะคะครูเฟิร์นไม่มีความมั่นใจเลยว่ามันจะไหลออกไหม ครูเฟิร์นขอติดสองชั้นนะคะเด็กๆก็สามารถติดสองชั้นได้ตามคุณครูนะลูกนะ ครูขออนุญาตติดสองชั้นนะคะ เสร็จเรียบร้อยนะคะขวดของครูเฟิร์นน้ำตกจำลองของคุณครูนะคะ โอเค เสร็จแล้วนะคะคุณครูจะเปิดฝาค่ะทีนี้แล้วคุณครูนะคะจะค่อยๆกรอกน้ำ ใส่ลงไปในขวดใหญ่นะคะ กรอกน้ำจากขวดเล็กลงไปในขวดใหญ่นะลูกนะ ค่อยๆกรอกนะคะอย่าให้หกนะลูก เราต้องใช้สมาธิในการกรอกน้ำนะคะ เด็กๆจะได้ฝึกกล้ามเนื้อมือกับตาให้ประสานสัมพันธ์กันนะคะสำหรับกิจกรรมนี้และช่วยฝึกสมาธิ ให้กับเด็กๆด้วยเทยังไงไม่ให้น้ำหกนั่นเอง ขวดที่หนึ่งไม่พอค่ะ ขอต่อด้วยขวดที่สองเลยค่ะ วิธีการเทนะคะเทคนิคการเทของคุณครูที่ไม่ให้หกคุณครูจะเอาปากขวดทั้งสองขวดชนกันค่ะ แล้วก็ค่อยๆเท ครูจะเทให้เกือบเต็มนะลูกนะ แต่ไม่ต้องเต็มนะคะ ไม่ต้องล้นค่ะ เทให้เต็มแต่ไม่ล้นนะลูกนะ เสร็จแล้วปิดฝาค่ะลูก ปิดฝาค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆสังเกตการทดลองของคุณครูนะคะ เด็กๆพร้อมไหมเอ่ย ถ้าพร้อมแล้ว ปรบมือ5 ครั้ง 1 2 3 4 5 ปรบให้ดังกว่านี้ ไหนปรบใหม่อีกที ปรบให้ดี ปรบให้ดัง หัวเราะ5 ครั้ง ฮ่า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 หัวเราะให้ดังกว่านี้ ฮ่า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 หัวเราะใหม่อีกที ฮ่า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 หัวเราะให้ดี หัวเราะให้ดัง ฮ่าฮ่าฮ่า พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเปิดสกอตเทปพร้อมๆกัน เด็กๆ ก่อนที่ครูจะเปิดสกอตเทปไหนเด็กๆ ลองสันนิษฐานดูสิคะ ลองตั้งสมมติฐานดูสิว่า ถ้าคุณครูเอาสกอตเทปออก น้ำรูบน จะไหลเป็นยังไงคะ น้ำรูล่างจะไหลเป็นยังไง นี่คือคำถามที่หนึ่ง และ ถ้าครูเอาออก เด็กๆคิดว่าน้ำรูบน รูล่าง รูไหนจะไหลได้ไกลกว่ากัน ไหนลองทายมาสิ รูบนหรือรูล่าง ไหลได้ไกลกว่ากัน คุณครูขอทายนะคะ คุณครูคิดว่าเอ๊ะต้องเป็นรูล่างแน่ๆเลย เด็กๆคิดว่ารูไหนคะ เก็บคำตอบของตัวเองไว้ในใจนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาชม วิธี เดี๋ยวเรามาชมการทดลองของครูกันเลยค่ะ ค่ะนับพร้อมกันค่ะ เดี๋ยวครูจะเปิดขวดแล้ว หนึ่ง ดูให้ดีๆนะคะ เดี๋ยวต้องเด็กๆจะได้เห็นว่ารูไหนไหลแรง รูไหนไหลแรงกว่ากันนะ เอาสกอตเทปใส่ออกก่อน ลำดับขั้นที่หนึ่ง ต่อไป คุณครูจะ เปิดรูบนก่อน จึ๊บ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  เป็นยังไงคะรูบนของครู ไหลไหมคะ นี่คุณครูเจาะรูแล้วนะลูก ไหลไหมลูกรูบน ไม่ไหล เดี๋ยวครูลองเปิดฝาขวดดูนะ จะไหลไหม ต่อไปคุณครูจะเปิด รูล่างนะคะ เมื่อกี้เปิดรูบนแล้ว คุณครูขอเปิดรูล่างนะคะ เด็กๆค่อยๆเปิดนะคะ ให้ไหลอยู่ในถาดนะลูกนะ เป็นยังไงคะ ทีนี้ครูเปิด น้ำรูไหนไหลแรงกว่ากันคะ รูบน รูที่หนึ่งหรือรูล่างรูที่สองลูก สังเกตดูสิ เป็นยังไงเอ่ย
จากการทดลองในครั้งนี้นะคะ สามารถสรุปได้ว่า น้ำพุ่งออกจากรูด้านล่าง ไกลกว่ารูด้านบน นั่นก็เพราะว่า น้ำมีแรงดัน ที่บริเวณน้ำลึกจะมีความดันมากกว่าบริเวณน้ำตื้น และสิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่สังเกตได้จากการทดลองนี้ เมื่อคุณครูปิดฝา และเปิดรูออกทั้งสองรู น้ำกลับไม่ไหลออก หรือถ้าไหลออกก็ไหลออกน้อยมากใช่ไหมคะ นั่นก็เป็นเพราะว่ายังไม่มีอากาศเข้าไปแทนที่ในขวดนั้นนะคะ น้ำก็เลยไม่ถูกดันออก และเมื่อคุณครูเปิดฝาขวด เด็กๆจะเห็นน้ำพุ่งไปด้านหน้าเลย นั่นก็เพราะว่าในขวดนั้นมีอากาศเข้าไปแทนที่แล้วค่ะ อากาศที่เข้าไปเนี่ย จะเป็นตัวที่ผลักน้ำให้ออก ทางรู สรุปนะคะ น้ำจะไหลออกได้ก็ต่อเมื่อมีอากาศเข้าไปแทนที่ค่ะ และการที่เด็กๆเห็นว่ารูด้านล่างเนี่ยไหลได้ไกลกว่ารูด้านบน นั่นก็เป็นเพราะว่า รูด้านล่างเนี่ยนะคะ ถูกอากาศที่อยู่ในขวดด้านบนเนี่ยกดทับ ทำให้น้ำที่อยู่รูด้านล่างนะคะ พุ่งออกไปได้ไกลค่ะ จบแล้วนะคะสำหรับการทดลองไหลแรงไหลค่อยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สนุกไหมเอ่ย คุณครูเฟิร์นสนุกมากเลย ไหนใครอยากทำบ้างเอ่ย คุณครูเฟิร์นจะรอดูนะคะว่าเด็กๆเนี่ยสามารถทำกิจกรรมออกมาได้เหมือนคุณครูเฟิร์นไหม ไหนลองทำดูนะคะว่า น้ำตกของเด็กๆเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเมื่อเด็กๆทำการทดลองเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆส่งวิดีโอมาให้คุณครูดูทางไลน์กลุ่มนะคะ หรือว่าแชทส่วนตัวก็ได้ค่ะ สำหรับวิธีการในการทำกิจกรรมนะคะ 1เลยก็คือให้เด็กๆจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์ให้เรียบร้อยให้พร้อมที่จะทำกิจกรรมนะคะ 2 เมื่อเด็กๆจัดเตรียมวัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้ว ให้เด็กๆดูขั้นตอนการทำจากคุณครูนะคะ โดยที่คุณครูสาธิตให้ดูผ่านวิดีโอแล้วนะคะ 3 เมื่อเด็กๆดูวิธีการของคุณครูเสร็จ ให้เด็กๆลงมือปฏิบัติด้วยตนเองนะคะ สำหรับขั้นตอนที่ค่อนข้างจะยากเช่นเจาะรูขวดนะคะ เด็กๆสามารถขอความช่วยเหลือจากผู้ปกครองได้นะคะ ในนี้ไม่ให้เด็กๆทำเองนะลูกนะ ขอไปขั้นตอนที่ 4 ค่ะ ให้เด็กๆนะคะ อธิบายหรือบอกวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองค่ะ และขั้นตอนที่ 5 นะคะ ก็คือให้เด็กๆตอบคำถามคุณครูให้ได้ค่ะ ว่า รูบนไหลเป็นยังไง รูล่างไหลเป็นยังไงนะคะ สรุปผลการทดลองให้คุณครูค่ะ ตามที่หนูเข้าใจเลยนะคะ ว่ารูบนเป็นยังไง รูล่างเป็นยังไงนะคะ และเมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมเลยอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมบันทึกผลหลังการทดลองเลยนะคะ ให้เด็กๆนะคะทำแบบฝึกหัดหลังการทดลองด้วยนะคะ กิจกรรมหน้าจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น รอติดตามตอนต่อไปกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสนุกสนุกวิทยาศาสตร์รอบตัว มาฝากเด็กๆเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันใหม่สำหรับบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยในวันต่อไปนะคะ วันนี้ครูเฟิร์นต้องขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ส่งผลงานมาด้วยนะรอชมอยู่